โอ้ยจะแม่นเซิงกันคักกันแน่เนาะขึ้นทีละสามพุ่นติเนาะเนี่ยหืม ขึ้นเซิงกันทีละสามพุ่นติ ป้าดตัว เซิงคักเซิงแน่แท้ มึงดูบาดนี่ พูดอ่ะ มึงดูมึงดูพี่น้อง <laughs> ขึ้นทีละสามพุ่นอ่ะ มึงดูบาดเนี่ยอันนี้มันเป็นบ่อผสมพันธุ์นะครับนี่บ่อผสมพันธุ์กบ นะครับมึงดูครับมันบ่แม่นเซิงหน่อยๆเด้อพูดอ่ะมันเซิงทีละสามตัวพุ่น ว่ะเห็นบ่ <laughs> มันขึ้นโค้มกันทีละสามตัวพี่น้องมึงดู พูดอ่ะ ไปเบิ่งดูบาดนี่พูดอ่ะ มึงดูครับบาดนี่ อืมมันออกไข่บ่ล่ะ มัวแต่เซิงกันอยู่หั่นล่ะออกไข่บ่ สิได้ตักไข่มันไปเพาะนะครับ อันนี้มันเป็นบ่อผสมพันธุ์ครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ของกบนะครับเราก็ต้องเอาอันนั่นเห็นบ่บ่อยู่บ่ขาดคำมันก็นำกันเด้อเห็นบ่นะ นะ ดินบับๆอยู่พูดอ่ะ พูดอ่ะไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว นะครับ นี่นะครับมันเป็นบ่อผสมพันธุ์กบนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนที่การ เพาะลูกอ๊อดนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงนะครับ นะครับขอพี่น้องติดตามไว้เด้อครับสำหรับมือใหม่ที่อยากหัดเลี้ยงกบนะครับผม อันนี้มันเป็นบ่อผสมพันธุ์นะครับ เลี้ยงกบเฮาก็ขายได้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ได้ นะครับ ขายได้เมิดสุอย่างสุแนว นะครับอันนี้เป็นบ่อผสมพันธุ์ นะครับกบนี่เฮ็ดหยังก็แซ่บนะครับผัดเผ็ดก็แซ่บอ่อมก็แซ่บ นะครับแกงก็แซ่บ นะครับ ต้มก็แซ่บเด้อกบต้มเคยกินบ่ต้มส้มกบ <laughs> นะครับนี่ครับมันเป็นบ่อผสมพันธุ์นะครับปุดะมึงดูมันขึ้นโค้มกันทีละสามปุดะ ปุดะโอ้ย แต่ว่ามันออกไข่บ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับเวลา เวลามันขึ้นโค้มกันคักๆปั๊บมันจะรีดไข่รีดไข่ตัวแม่ก็สิยกดัก ยกดักเดี๋ยวเราไปจอบๆเบิ่งฝั่งพุ่นก่อนเนาะไปพี่น้อง ย่างมาเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมสิมอบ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 เข้าไป เดี๋ยวมันสิเห็นเอาหมอบหมอบมาแล้วนั่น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 เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่มันตื่นเห็นบ่ มันตื่นมันออกไข่บ่น่ะเนี่ยใส่เบิ่งมีแต่โคมกันคักแน่แท้ ใส่เบิ่งไข่ดูมีบ่โอ้ ไข่เต็มเลยพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ยพุ่นน่ะ โอ้ยบาดเนี่ยเอา หยิบบักเขียแล้วก็สิได้มาตักไข่ได้บาดเนี่ย ตักไข่มันไม่เพาะแล้วครับปัว ไข่เต็มเลยบาดเนี่ยโอ้ยแต่มันแตกกันจังซี่นี่ รับรองมันออกมันออกนี่ถ้ามันเป็นจับเป็นก้อนจังซี่นะครับ เนี่ยจับเป็นก้อนจังซี่มันบ่ออกเลยครับนอกจากมันแตกนี่ถ้ามันแตก มันแตกออกเป็นเม็ดนี่ นี่มึงตัวนี้มาดิอีหล่ะมาเข้ากล้องดูลูกเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมันคานไปดูบัด มึงตัวนี้ดูบัดนี่ มึงแม่ดูบัดนี่พูดอ่ะ มึงผัวดูบัดนี่โอ้ยผัวนี่ตัวทอหินนี่มึงเนื้อมึงเนื้อพูดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพูดน่ะมึงดู พิษกันว่าบัดเนี่ยมีเบิ้งมาเบิ้งทางนี้ดูบัดเนี่ย ทางนี้เด้บักน้อยๆนี่เด้เห็นไหมเนี่ย โอ้ยน้อยๆก็ขึ้นโค้มขี้เขาลัดเขาเนาะสูนี่เนาะพูดน่ะ เอา เห็นมันลูกเห็นมัน แต่เบิ่งทั้งพุ่นดู อันซุมบ่มีอันคู่นี่เด้เฮ็ดจังไดบัดนี้ บ่ขึ้นโค้มขึ้นหยังนี่ เดี๋ยวก็ถึกไปออมดอกวานี่จักหน่อยนี่ เออมึงสิได้ไปออมนี่ล่ะมึงไงมึงบ่ขึ้นโค้มเขาอะ ยามฮอดฤดูผสมพันธุ์ก็ต้องขึ้นโค้มกันไปตัว สิมาโดดยงยงเงงเงงอยู่นี่มีแต่สิไปออมแหล้ว ห้องแม่ออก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  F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  นั่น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 เห็นบ่มันยกดากปั๊บพอมันยกดากปุ๊บไข่มันก็สิดันออกเลยพี่น้องเห็นบ่ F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  เบิ่งนะครับมันยกดากปั๊บมันจะดันไข่ออกปั๊บเมื่อถ้าตัวผู้มันยก ตัวแม่มันยกดาก เนี่ยพี่น้อง นะครับนี่นี่นี่ ตัวใดมันมันมันโค้มโดดแล้วมันก็อยากสลิดออกแกหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันมันมันกำลังสีออกไข่ออกมาอีก นะว่ามึงไข่ตัวนี้มันออกหลายแล้วพุ่นเต็ม ไข่เต็มพื้นอยู่เห็นบ่ ว่า นะครับ นี่นะครับสำหรับมือใหม่อยากเลี้ยงกบนะครับเราก็เบิ่งค่อยๆศึกษาไปเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย นะครับพุ่นล่ะไข่เต็ม อยู่พื้นมึงดูบัดว่า แต่ไข่กบ อืม นี่มันงามหลายบาทเนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งนี่ห้องคือจังอัน ห้องคือยังห้องเอิ้นหาแม่นี่ล่ะแม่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 อยู่นี่ บ่ทันได้เห็นมันไปทางไหนบุนี่ ว่ะ มึงไข่มันแตกกระจายไปทางไหนบุ มันเอาไปไว้ใส่เนี่ยบุซุ้มบ่ไข่ก็บ่ไข่ซุ้มไข่ก็ไข่เนาะ มันห้องมัดคืนน่ะพี่น้อง มันก็ต้องไข่ล่ะนี่มึงตัวนี้เข้ากล้องด้วยลูก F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  ขาเป็นอย่างนั้นแดงจิ้งครึ่งอยู่นั่นน่ะ หืม ขาไปถึงยังบาดบะเนี่ย เนี่ยครับ ยามฮอดเวลามันก็ผสมพันธุ์กันเราก็เอามาปล่อยเข้าหากัน เข้าหากันมันก็ขึ้นโคมกัน โคมกันแล้วมันก็ไข่ใหญ่ลงพื้น ใหญ่ลงพื้นนี่แล้วเราก็มาตักเอาไข่มันนะครับนี่เด้ ได้ไข่กบเลยอยู่ใต้นี่ พวก แม่นหมดนะครับไข่กบแตกสวดๆอยู่พวก อืม บัดนี้เราก็มาเอาหาแนวมาสอนเอาไข่มันนะครับไข่มันไปเพาะคือเก่า นะครับ คู่นั่นดูบัดนี่พูดอ่ะเอ้ยจะเป็นงามหลายพูดนะงัวงามคู่เขาได้บุโอ้กบงามคู่ตัวนั้นเขาเอิ้นดี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสุผู้สุคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม